à, mình đi học mà hỏi làm điều nào thì phát tiền mặc mua vua chiếu om hỏi om hỏi thôi à? áo hỏi cho con Sơ hỏi luôn ta Hôm hỏi đó เอาเปลือกแตงนัวลที่น,นี่พอ,อมันเัลือกมันเข่าเปลือกเข่าแตงนัวลมันเปลือกนึ่งบ้วงเนาะ Okay. เาจะอ้อมมานานี่สักบื้นนึงเฮาก็น้ํเา,า,นาเสื้อเนาะสุดท้ายแล้วเาจึงเอาพักกเเอ,เ,เอทีลสเร็จาไปประมาณ5นาทีเนาะ หลังจากผ่านไปสี่หาหนาทีเนาะวานนี้เขาจะน้ำเซอร์น้อยนึงเนะเาะเซอ,อร์ฟอ์คือมันถวมเนาะโอ้ดื่มค่าเนาะถ้ามีค่าเซืร์น้ำแห้งแสบเนาะ ok à cho ôm mình mình xúc chắc là nào chính áo phát khả đơn, sơ nó thì năm cắn đơ áo hạt cho biết phán thả mình xúc là chính áo phát sơ thứ vào xong hết nó

เอาอ,าอาหารเห่าน้มเชิมเนาะค <c oughs> ือออมหอยี่ดิไปดิอย่างแกงนอเลยเนี่ยแกงนอที่น้ำมอขาวนะเนาะ <c oughs> นี่คือออมหอยซุปพัก <c oughs> แล้วก็อาหารำัมเจรูปเนาะ <c oughs> แกงซุเแบร์ดั้ม <c oughs> Đưa, mà kín năm cán đây là sẹp sẹp bơ gom hỏi nó bay hàng nọ điều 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 ôi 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 ชืป้ากูาแซมดบอ่ะแซบแซบแซบโอเคยั่ปากินหอยเลยแซมอ,อีกเมนูนึงก็คือแกงนอนอที่<ส>อยากินเมื่อคืนนี่แซบเด้กินอกนองเล้ะแซบเด้เมนตกินอ,อันอว่ อ่ะสีมังหยกันคำพอนเอาเออมน่ตอนมาเน่ตัวม้เน่เพื่อนเหรออ่าโอเคบุญเพื่อกันเหรอสุกพักเนาะแงงกองเลยโซกองเลย แล้วสำหรับคลิปนี้ขอจบลงซัมนี้เนาะถาที่เจอคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชรกดิตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อิต1าเนอคลิปต่อไป ทีมี่ขอจบลง,งสมนึกขอบเจอทุกคนที่เขามาเบิ้ง